สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนมาเก็บ ดอกเพกานะครับ ดอกเพการ่วงนะครับ อยู่หน้าบ้านนะครับ เก็บดอกเพกาไปลวกนะครับ มีต้นเพกาอยู่นะครับ หน้าบ้าน นะครับ มาดูดอกเพกามันร่วงแต่ละ ครับ ครับเพื่อนๆครับ นี่ดอกเพกา หน้าบ้านนะครับ ครับ ร่วง เก็บไปลวกนะครับ ดอกแบบนี้นะครับ เอาไป ต้มน้ำร้อนๆนะครับ แล้วก็ลวกนะครับ เยอะเลยครับ วันหนึ่งประมาณนี้แหละครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมัน ออกเยอะครับร่วงทุกวันประมาณนี้นะครับ นะครับ มันร่วงตรงลงตามข้างล่าง มองไม่เห็นนะครับ โซนนี้มีสองต้นนะครับ มีแปะตำปึงนะครับ ครับ ร่วง หูเสือนะครับ กินสดๆนะครับ หรือไปต้มนะครับ หูเสือ ครับ นี่นะครับ มันร่วงลงข้างล่างเลยนะครับ นี่ครับ เอาไปลวกนะครับ อันนี้ ดอกอัญชันนะครับ อัญชัน นะครับ มะระขี้นกนะครับ นะครับ ใส่เกลือนิดนึงนะครับ ใส่เกลือนิดนึงแล้วก็ ใช้ได้นะครับ อร่อยนะครับ แปะตำปึงเนื้อกินสดๆนะครับ ไม่สดๆก็ไปชุบแป้งทอดก็ได้นะครับ กินสดๆนะครับ วอเตอร์เกตนะครับ แปะตำปึง ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือที่ไม่ได้เก็บนะครับ มันก็จะแห้งเป็น จะเป็นปุ๋ยไปนี่นะครับ เก็บไม่ได้ทันนะครับ เพราะทุกวันมันจะร่วงประมาณนี้ นี่ต่อวันนะครับ วันหนึ่งจะร่วงประมาณนี้ กินไม่ทันนะครับ ลูกมันก็แก่ แก่หมดแล้วนะฮะ กินไม่ทันนะครับ บางทีมันร่วงลงไปข้างล่างเนี่ยเราหาไม่เจอ ครับ พริกนี่ก็จนแห้งหมดแล้วนะครับ พาเพื่อนมาดูต้นกล้วยนิดนึงนะครับ กล้วยน้ำว้านะครับ ข้างบ้านนะครับ ได้กินทุกปีนะครับ กล้วยน้ำว้า นี่แตก แตกอีกแล้ว ออก ต้นนี้ได้กินเสร็จ ต้นนี้ก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนเรื่อยๆนะครับ ก็จะปลูกตรงนี้พวก ย่านางนะครับ ก็จะมีพวกย่านางไว้ใส่แกงนะครับ อันนี้ไว้ใส่อ่อมนะครับ ผักอีเลิศนะครับ ไว้ใส่อ่อม บอระเพ็ด อ่า อันนี้คือ ตัวที่เข้าสวนด้วยนะครับ มาเที่ยวสวนด้วย นะครับ ไปละ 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 นะครับ แปะตำปึงนะครับ เด็ดยอดเสียบติดเลยนะครับ ง่ายดีนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ วันนี้เก็บดอกเพกามากินนะครับ